รายการหมอยาคู่ประชาชน
คุณผู้ฟังคะ จากรายงานของภาควิชาสูติศาสตร์นารีเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล พบว่าผู้ป่วยหญิงที่ไม่พร้อมที่จะตั้งครรภ์ร้อยละ สี่สิบหกจุดห้า และตั้งครรภ์ในขณะที่กำลังศึกษามากถึงร้อยละ หกสิบสี่จุดเจ็ด ค่ะ
คุณมาลินีคุณผู้ฟังคะ เพียงเราใส่ใจและรู้จักวิธีป้องกันที่ถูกต้อง ปัญหาต่างๆก็จะไม่เกิดขึ้น และจะไม่สร้างความเดือดร้อนทั้งต่อตนเองและผู้อื่น วันนี้พวกเราจึงอยากให้ความรู้ถึงการคุมกำเนิดแบบต่างๆ รวมทั้งข้อดีข้อเสียของแต่ละวิธีค่ะ คุณมาลินีคะ วิธีการคุมกำเนิดมีวิธีใดบ้างคะ
ค่ะ สำหรับการคุมกำเนิดถาวร จะหมายถึงการคุมกำเนิดที่ไม่สามารถกลับมาตั้งครรภ์ได้อีก เหมาะสำหรับผู้ที่ไม่ต้องการมีบุตรอีกแล้วค่ะ ส่วนอีกวิธีคือการคุมกำเนิดแบบชั่วคราวนะคะ ถ้าหยุดใช้จะสามารถกลับมาตั้งครรภ์เองได้ จะเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการยังมีบุตรในอนาคตค่ะ
ถ้าอย่างนั้นในวันนี้นะคะเราจะพูดถึงการคุมกำเนิดแบบชั่วคราวกันค่ะ ได้แก่การใช้ถุงยางอนามัย ยาเม็ดคุมกำเนิด แผ่นแปะคุมกำเนิด และอีกชนิดหนึ่งก็คือยาเม็ดคุมกำเนิดฉุกเฉินค่ะ
แต่ละวิธีก็จะต้องมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันใช่ไหมคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ สำหรับการใช้ถุงยางอนามัย ข้อดีคือหาซื้อได้ง่าย สามารถป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้ แต่ก็มีโอกาสที่ถุงยางจะแตกหรือว่ารั่วได้ค่ะ
ค่ะ และส่วนยาเม็ดคุมกำเนิดนะคะ ก็เป็นวิธีการคุมกำเนิดที่นิยมใช้กันมากที่สุดค่ะ เพราะว่าสะดวกในการใช้ และยังพบผลข้างเคียงได้บ้างก็เช่น เลือดออกกระปิดกระปอยทางช่องคลอด และการคัดตึงเต้านมได้ค่ะ
ต่อมานะคะก็คือการใช้แผ่นแปะคุมกำเนิดค่ะคุณผู้ฟัง ซึ่งข้อดีของแผ่นแปะคุมกำเนิดนั้น ก็คือลดโอกาสที่จะเกิดผลข้างเคียงต่อตับ ทำให้ประจำเดือนมาสม่ำเสมอทุกเดือน และเมื่อหยุดใช้เนี่ยสามารถตั้งครรภ์ได้ในระยะเวลาอันสั้น แต่วิธีนี้ไม่เหมาะในผู้ที่มีข้อห้ามใช้ฮอร์โมนเอสโตรเจน และมีอาการข้างเคียงเหมือนกับอาการที่เกิดขึ้นในยาคุมกำเนิดชนิดเม็ดรับประทานเลยค่ะ และสุดท้ายนะคะ ก็คือยาคุมกำเนิดแบบฉุกเฉินค่ะ ซึ่งจะใช้ในกรณีที่เมื่อถูกข่มขืน หรือว่าเกิดความผิดพลาดจากการคุมกำเนิด จากวิธีการป้องกันด้วยวิธีอื่นค่ะ เช่น การใช้ถุงยางอนามัยที่มีรูรั่วหรือว่าฉีกขาด หรือการรับประทานยาคุมอย่างไม่สม่ำเสมอค่ะ แต่หลายคนยังเลือกใช้ยาคุมกำเนิด ทำให้เกิดข้อสงสัยว่าทำไมจึงควรใช้ยามฉุกเฉินเท่านั้นจริงๆล่ะคะ
ค่ะ นั่นก็เพราะว่าการรับประทานยาคุมฉุกเฉินนะคะ จะไม่สามารถป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้ และยังมีประสิทธิภาพเพียงร้อยละ ห้าสิบแปดถึงเก้าสิบห้า เท่านั้นค่ะ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับวิธีการใช้ และก็ระยะเวลาในการเริ่มด้วยค่ะ วิธีการในการรับประทานที่ถูกต้องนะคะ คือให้รับประทานเม็ดแรกให้เร็วที่สุด หลังจากมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่ได้ป้องกันค่ะ โดยไม่ควรเกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง และรับประทานเม็ดที่สอง หลังจากรับประทานเม็ดแรกไม่เกิน สิบสอง ชั่วโมงค่ะ แต่หากคุณผู้ฟังมีอาการอาเจียนภายใน สอง ชั่วโมงหลังรับประทานยาแต่ละเม็ดนะคะ ต้องรับประทานยาใหม่ และไม่แนะนำให้รับประทานเกิน สี่ เม็ด หรือ สอง กล่องต่อเดือน โดยทั่วไปนะคะ ประจำเดือนก็จะมาหลังจากการรับประทานยาภายในเวลาไม่เกิน หนึ่ง สัปดาห์ แต่หากมีประจำเดือนไม่มา หรือสงสัยว่าตั้งครรภ์ควรรีบไปปรึกษาแพทย์นะคะ
ค่ะ คุณมารินีและคุณผู้ฟังคะ ยาคุมฉุกเฉินเนี่ยเป็นยาที่ผลิตคิดค้นออกมา เพื่อใช้เฉพาะเหตุการณ์ฉุกเฉินและจำเป็นเท่านั้น โดยจะให้ผลดีหากใช้ในทางที่ถูกต้อง แต่หากใช้เป็นการคุมกำเนิดในผู้ที่ไม่ต้องการมีบุตรจะไม่เหมาะสม เพราะว่าหากใช้บ่อยครั้งเนี่ยจะเกิดผลเสียต่อร่างกายได้ เป็นยาที่มีผลข้างเคียงที่สูงค่ะ
รายการหมอยาคู่ประชาชน โดยคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยพายัพ